สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะสบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนเลยค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลายของวันนี้นะคะน้องนุ่นอยู่ที่บ้านคุณยายน้องวันนี้คุณยายนี่จะมีเมนูนำเสนอเนาะเมนูของอีสานบ้านเฮานะคะเมนูอย่างคะคุณยายวันนี้
หมกอันหมกกบ ผู้ไทยนะฮ้องฮวกกบแต่ผู้ลาวฮ้องฮวก แต่คนไทยฮ้องลูกอ๊อด
เออ
มาค่ะ บัดนี้ได้เมนูแล้วเราก็จะไปเฮ็ดกันเลยนะคะ เตรียมเครื่องเตรียมของเนาะ มีตะไคร้ มีเครื่องหอม มีผักชีลาวนะคะ แล้วก็มีนี่เลยนะคะ ใบตองเล้งนะคะ ที่คุณยายจับอยู่นี่ ใบตองเล้งเอาไว้ห่อเวลาที่เราเอ่อเฮ็ดหมกแล้วแล้วนั่นเองนะคะ ไป ไปเบิ่งกันเลย
ป๊าดนะคะ ฮวกล้วนๆนะคะ มีแมงสะดิงผสมอย่างเดียวนะคะ ฮวกหลายขนาดคือเป็นฮวกที่หามาเองเด้อค่ะ
ก็
แล้วจะมีสักคลิปเนาะ ให้ เอฟ ซี ถ้าติดตามเดี๋ยวจะไปหาฮวกกับทีมงานโคกหนองนาของเฮานะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าติดตามกันเด้อนะคะ เพราะว่าฮวกหลายอีหลี ฮวกธรรมศาสตร์อยู่นาเฮาเอง หมกฮวกมื้อนี้ใส่ข้าวเบอนำเด้อค่ะ ทางบ้านเอิ้นข้าวเบอ โกะมื้อนี้ก็มีทั้งโตน้อยโตใหญ่ผสมกันค่ะ เพราะว่ามันก็โตแบบใหญ่ตามๆกันมาเนาะนี่ แล้วก็มีนี่พร้อมแมงสะดิงนะคะ น้องสนุน <laughs> บ่ค่อยเห็นนะคะ ก็จะแนมนะคะ มันก็จะซักแงกๆอยู่ บัดนี้ก็จะซอยเออตะไคร้หอมแดง แล้วก็มีพริกเนาะตำใส่ข้าวเบือค่ะ ตอนนี้คือเตรียม แล้วก็จะเอาใส่ข้าวเบือที่แนะนำตำ แล้วก็ตำอีกเทื่อนึงให้มันเข้ากันเนาะ ตอนนี้ลุงก็ ซอยๆนะคะ เตรียมเครื่องให้คุณยาย มาค่ะ วันนี้ก็จะได้เอ่อเทที่เราซอยไว้บางอย่างนี้ลงเพื่อสิตำเนาะ เป็นเครื่องของมันนะคะ ที่ต้องมีนี่นะคะ ซอยหอมกับตะไคร้ลงไปละอ่ะนะ น้องสีนุ่น คุณยายให้ตำต่อเลยนะคะ แล้วก็มีนั่นนี่ถืออยู่นี่นี่ เป็นผักเอ่อส้มป่อยว่าซั่นนะคะ มันมีรสชาติที่ออกส้มเนาะ แล้วก็สามารถหมกใส่กันได้พร้อมนะคะ นี่หมกฮวกของเฮานะคะ หรือหมกโกะ หรือหมกลูกอ๊อดของเฮาในมื้อนี้นะคะ ก็คือใส่ไปนำกันเลย แล้วก็ตำใส่กันนะคะ ตำตำตำจ้ากระเทิบตำวนไปจนกว่าจะแหลก จนกว่าคุณยาย จนกว่านันๆสิพอใจนะคะ นุ่นก็ตำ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 นะคะ เพราะว่าฝึกการเป็นแม่บ้านแม่เฮือนเนาะ ฝึกแล้ว <laughs> ก็คือตำตำแห้งไว้ก่อนนะคะ เอาละได้บัดนี้เนาะ พอดีตำแล้วแล้วก็คุณยายก็ใส่น้ำจักหน่อยเนาะ เฮ็ดนั้นที่น้ำเปล่านะคะ ที่ใส่บ่ให้มันแข็งจนเกินไป แล้วก็เอาลงในฮวกของเราที่ล้างที่คั่วเรียบร้อยแล้วเนาะ ที่นั่นจัดการไปตอนต้นคลิปนะคะ เราก็เอาลงเลย นี่ที่เราตำทั้งหมดก็มีตะไคร้ มีหอมแดงนะคะ มีมะเผ็ด หรือว่ามะพริกของเราเนาะ อ่ะ บัดนี้ก็จะใส่เกลือเนาะ หลังจากที่เราตำข้าวเบือเอาเทลงแล้วมันแหละละเด้ ก็ใส่เกลือ เกลือนี่ก็ใส่ตามใจมักเลยได้ว่าสิเอาเค็มหลายบ่ <laughs> มักเค็มหลายปานเลยนะคะ ก็ใส่พอดำพอดีก็ได้นะคะ แล้วบัดนี้ก็จะใส่ผงนัวเนาะ ใส่หลายก็นัวหลายเด้ ผงนัวนี่เนาะ นี่นะคะ ก็อันนี้ก็อาจจะใส่หลายแหน่จักหน่อย เพราะว่าฮวกเฮาหลายเด้เนาะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ นี่นัวๆไปเลยค่ะนะคะ ผมร่วงก็ไม่เป็นไรนะคะ นัวไปก่อนนะคะ <laughs> บัดนี้ก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ ก็ใส่อันนี้มันขาดไปเลยเด้ น้ำปลาแดกนี่คือต้องมี แล้วก็ใส่น้ำปลา นี่นะคะ เราบ่ได้แบบตวงเลย เพราะว่าเออคุณยายกับนันๆนี่ค่อนข้างที่จะมองขาดในการปรุง แล้วก็แบบปรุงแต่ใดก็แซ่บนะคะ ปรุงแบบใส่จั่งใดก็แซ่บ น้องนุ่นซิมยามใดนี่แซ่บตลอดนะคะ นี่แต่ก็มันก็แล้วแต่คนอะ เออ บางคนก็สามารถแบบปรับเอาได้เนาะ บางคนก็จะมักเค็มกว่านี้ก็ใส่เพิ่มอีกก็ได้นะคะ เพราะว่าเค็มน้ำปลากับเค็ม เอ่อ เกลือนี่มันบ่คือกันเนาะ นี่ก็จะขลุนขลุนคลุกคลุกคลุกนะคะ ขลุนให้มันเข้ากันให้หมด มีฮอดกระปูน้อยนะคะ แล้วก็มีแมงสะดิงที่ยังบ่ทันได้ตายอยู่ตรงนั้นพร้อมนะคะ นี่ค่ะ คนๆๆให้เข้ากันเลย อ๋อ แมงสะดิงว่าซั่นบ่แม่นนะคะ คือบงกระจีด เอ่อทางอันผู้ไทยนี่จะเอิ้นว่าบงกะจีดว่าซั่นเนาะ ทาง เอฟ ซี เอิ้นว่าหยังนี่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ เพราะว่าน้องสีนุ่นก็อยากรู้คือกัน นี่นะคนไปจั่งนั้นคิดว่าโอ๊ยจางคักๆนะคะ ก็เลยใส่น้ำปลาอีกจักหน่อย บัดนี้ก็คนได้ที่แล้วก็จะใส่เครื่องหอมเด้อค่ะ ก็จะมีหอมแล้วก็ผักอีตู่ นี่ผักอีตู่นะคะ ก็คือผักนางตู่ก็ได้นะคะ ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่หอมซอยพร้อมนะคะ แล้วก็คลุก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  คนให้มันเข้ากันนะคะ นี่ คนไปเลยสิคะนะคะ ระหว่างคน เอ่อ คนหมกฮวกนะคะ กับคนคนนะคะ อันไหนมันจะแซ่บกว่ากันนะคะ <laughs> หยอกเล่นนะคะ นี่ก็คนๆไปแล้วล่ะค่ะ บัดนี้เราจะมาห่อละเด้ บัดนี้นะคะ ห่อนี่ก็คือใบ อันนี้ที่ เอฟ ซี ได้เห็นกันอยู่ตอนนี้เขาเอิ้นว่าใบตองเล่งว่าซั่นนะคะ คุณยายพาเอิ้นนะคะ นี่มันค่อนข้างจะคือหัวใจ คือจั่งเป็นรูปหัวใจเลยนะคะ นี่จะเริ่มห่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวน้องนุ่นจะห่ออยู่เนาะ เบิ่งคุณยายห่อซะก่อนนะคะ เพราะว่าบ่ค่อยชำนาญเลยเรื่องห่อนี่ ห่อยามใดกะขี้ร้ายยามนั้นนะคะ เอ้านะคะ นี่คุณยายห่อนะคะ น้องนุ่นก็เบิ่งไว้ จือจือ เอ้ยแน่ๆจำได้แน่นอนนะคะ ง่ายมากส่ำนี้เพิ่นว่า คิดในใจนะคะ คิดในใจ นี่นะคะ คุณยายห่อกะง่ายๆเลย นุ่นก็อ่ะ นี่ไม้จิ้มฟันต้องเข้าแล้วนะคะ นี่คุณยายก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไวมากนะคะ บัดนี้เดี๋ยวน้องนุ่นก็ห่อบ้าง เอานี่นะคะ ใส่ในถ้วยดีกว่านะคะ มันจึงบ่เป็นคือยุ้มกระเป๋าครั้งที่แล้วเนาะ <laughs> นี่นะคะ น้องสีนุ่นก็ตักใส่จักหน่อย อ่ะ ห่อเดี๋ยวสิคะ สีนุ่นนะคะ ห่อเบิ่งดู เบิ่งกันนะนะคะ สีนุ่นเอาเคียงมาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนะคะ มันสิเป็นเอาเลยนะคะ ห่อหมกฮวกซื่อๆ <laughs> คิดในใจ นี่ นี่ นี่นะคะ เอฟ ซี คือโอ้ย คือสิเป็นยุ้มกระเป๋าอีกคือเก่าบ่น้อนะคะ เอ้ย เอ้ย เบิ่งทรงคือจังสิงามเด้อๆๆ เอา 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 คือบ่ คือบ่ บ่ค่อยคือปานเลยนะคะ ก็คือกระเป๋ายุ้มคือเก่าแง่นะคะ ก็อ่ะ เราก็จะ เอ่อ หาไม้จิ้มฟันมากัดนะคะ เพื่อความที่เวลาเอาไปนึ่งมันจังบ่หลุดเนาะ นี่คุณยายก็ห่อดีกว่านะคะ น้องซินว่าโอ้ยบ่ห่อแล้วนะคะ <laughs> ทีนี้เราก็เฮ็ดห่อนี้ อันนี้ห่อของคุณอนันต์นะคะ จะบ่ได้พับใบตองเลี้ยงหักลงมาเนาะ นี่น้องนุ่นก็จะหักลงนะคะ แบบที่คุณยายเฮ็ดนี่ <laughs> หัวนะคะ ไปเห็นแบบก็หัวนะคะ แล้วนั่นก็ยังหัวเลยนะคะ โอ้ยนะคะ คือบ่คือหมู่นะคะ สาม สามคนก็คือสามสไตล์นี่เห็นไหม คุณยายจะพับลง นั่นๆจะ เอ่อ บ่ได้พับลงนะคะ นี่น้องสินนท์ นึกว่ากระเป๋ายุมนะคะบ่คือหมู่นะคะ กัดก็ยังบ่คือหมู่อีก เพราะว่าแต่คนก็บ่ใส่ไม้เปลือกเนาะกัดอันเดียวอยู่นู่นนะคะใส่ผู้เดียวสามไม้นะคะ อย่าหาเอ็ดอีจะถือนะคะ เล่นห่อยามใดนะคะบ่เป็นยามนั้นนะคะ โอ้สงสัยบ่ไปทางนี้เนาะนะคะ เบิ่งคุณยายดีกว่าตอนนี้ เพราะว่าน้องสีนุ่นเอ้ยนะคะบ่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่ามันสิบ่งามโพด ถ้าเอ็ดขายนี่ก็คือได้ขายดีเลย เพราะว่ามีแต่ผู้แบบสั่งนั้นๆเนาะว่าถ้าฮอดยามฮวกนี่ก็คือเอามาขายให้แหน่เด้อพู้นแหน่แต่อันนี้มันสุดแรกเนาะค่ะก็เราจะกินซะก่อนนะคะ <laughs> จะจะไปขายนะคะก็ถ้าขายนี่ก็นี่นะคะก่อนจะไปขายนะคะ ให้เบิ่งบงกะจีดอีกจักรอบนี่มันจะดินจี๊ดๆแบบนี้บ่นะคะ เขาจึงเอิ้นว่าบงกะจีดสงสัยแม่นนะคะ อันนี้นุ่นเดาเอาเนาะผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกน้องสีนุ่นแหน่เด้อค่ะ นี่ห่อแล้วล่ะนะเออคุณยายเว้าเนาะถ้าเกิดเอาไปขายนี่มกขายจั่งซี้นะมกละสามสิบบาทนี่ขายดีขนาดว่าซั่นนะคะ นี่ได้น่าจะได้แบบหกห้าหกมกพู้นละมื้อนี้ขนาดเราเอ็ดมกใหญ่ได้นี่เพราะว่าฮวกหรือโกะอยู่โคกหนองนาเรานี่หลายอีหลีค่ะ ยังมีอีกตั้งหลายเลยนะ
ค่ะวันนี้นี่คุณยายห่ออันนี้แล้วเราจะไปนึ่งเนาะวันนี้เอ่อนึ่งแล้วกะสีมาให้คุณยายซิมเนาะกับนานานะซิมรีวิวให้เบิ่งให้ชมแกแนว
มีได้ ยายนั่นแหละเธอไปปิ้งได้เธอเตาอบปิ้งแล้วมันแก้นกันปั่นได้ เออมันหอม
อืม
คือเด็กก็มกอันนั้นนะมกอันนั้นเฮานะ มกกัน
มกเอ้า
มกกัน
มกอันมกอัน <laughs> ลืมแล้วลุ้นมกอันยังเอา
มกเบาขนาดนะเบาขนาด
มกเบา
อ่ะก่อนจะไปนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นมกที่เอาขายนะคะ พอหมู่คุณยายสั่งไว้เนาะ อันมกนี้เราก็ เอ่อขายให้เพิ่นห้าสิบบาทนะคะ หลายว่าซั่นนะนี่แบบ ให้หลายขนาดนะคะ ยายบอกถ้าขายตลาดนี่คือเขาบ่ได้ให้หลายปานนี้เลยนะคะ อ่ะไปนึ่งดีกว่าค่ะบัดนี้นี่เอาลง หม้อนึ่งไปเลยสิคะนะคะ ก็เอา นึ่งนะคะ อัดแน่นนะคะ น่าจะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอดีเลยนะคะหก หก เอ้าเจ็ดนะคะ ได้เจ็ดนะคะ ทั้งหมดพอดีเลย ปิดฝาหนึ่งจากสาวนาทีจะมาเบิ่ง นี่บัดนี้เอาไปปิ้งนะคะ พอมันสุกแล้วเด้เนาะ นี่เราจะไปปิ้งให้กลิ่นมันหอมแล้วก็ให้มันแห้งนะคะ คุณยายมักเพิ่นมักแบบนี้
อยู่ในบ้านก็จะย่างแบบนี้นะคะมานี่นี่นะคะ นึ่งเสร็จแล้วนะคะ มาซิมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะแซ่บปานเลยเนาะอืม
อร่อยเนาะนุ่นเนาะ
โอ้ยแซ่บเด้
โอ้ย
ซิมเด้อ
เออซิมซิมซิม
ให้คุณยายรีวิววันนี้
เออ
ยายยาวกับยายกอง
อ่า
อืมแซ่บแซ่บ
เป็นอะไร
แซ่บ
แซ่บหอม
แซ่บอยู่
ของมักติ
เออของแซ่บอีสาน
อ๋อ
แซ่บแซ่บ
รสชาติพอดีเลยแม่นบ่ยาย
พอดี
อืม
รสชาติพอดี แซ่บแซ่บ
อืม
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 โอ้เลฮอดมือละ
ข้าวร้อนๆมา ข้าวร้อนๆมาเลยยาว
<laughs>
แซ่บหลายเลฮอดมือ
ๆอ่าอ่า
ยายก็คือจะกินกับข้าวแล้วจริงจัง
กับข้าวแล้วเนาะ
ยายกองกับกำลังกินกับข้าวยายยาวก็ซื้อมืออยู่ได้หมกกินมืออยู่
<laughs>
กินแม่นุ่น
น้องนุ่นไม่ชิม
ฮะ
<laughs> บ่กล้ากินโกะ
แซ่บเด้ อ
เอาแล้วนู่นไม่กินบอก
กินแต่แม่มาแล้วกินแต่กบแต่โก้นะไม่
กบมากิน
อ้าว
กล้า
ลูกก็ไม่กิน <laughs> ลูกออสมัน
เดี๋ยว
โอ
ไม่กิน้
ให้ดูยายชิมแล้วก็
เออ
ปวดโอ้ยอาปาก
เป็นแต่แซ่บอยู่
เอามาแล้วจ้ะ
หอ ป้าตีได้ซีนก็ใหญ่ละ
อืม เอาไปข้าวหมกนั่นแหละเฮา
ของแซ่บของแซ่บ
ของแซ่บ
ของแซ่บอีสาน
เอาไหนเด้อ
นะ อืมเป็นจริงก็เป็นแต่แซ่บแต่แต่น้องนุ่นค่ะ ยังอะนะยัง
เออ แซ่บ
มันกลัวบ่
ยังกลัวอยู่
ไม่กลัวแล้ว
ของแซ่บเนาะ
อืมของอร่อย
ไปมันมาหนักอีกอยู่
นะ
อืม
จริงๆนะคะคุณยายชอบกินจริงแล้ว
เออกินจริงๆแล้วไม่ใช่กินได้นะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวขอตัว
หิว
เอฟ ซี แล้วเนาะเดี๋ยว
หิวพอดีหิวพอดีมาเด้อมาเด้อ
ให้ คุณยายไปกินข้าวพอดีเป็นข้าว
มาเด้อ เคยเคยกินแล้วมาเด้อแซ่บ
แรง
แซ่บหลาย
ของแซ่บอีสาน
ก็ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอตัวแล้วนะคะทุกคนกับคลิปนี้ก็มีวิธีการเอสอัน มกฮวกหรือว่ามกโก้หรือว่าหมก
โกโก
ลูกออสเนาะ
ลูกออส
เอิญเอิญได้หลายซื้อแหงเนาะยายเนาะ
อืม อันใช่ผู้ไทยฮอนน่ะเอิญอันอันโก แต่คนลาวของฮ้องฮวก
ลูกฮวก
แต่คนไทยอีกนะฮ้องลูกออส
ลูกออส
ตามชื่อ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคนกดกระดิ่งกิ้งๆไว้รอดูเมนูหน้านะคะว่าคุณยายจะนำเสนอเมนูอะไรอีกนะคะรอติดตามเลยนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสบายดีบ๊ายบาย